ขออนุญาตนะอาจารย์ฮะผมอึ้งมากเลย <laughs> เอาอีกทีอาจารย์ ผมพอดีอ่านใน
อ่านใน YouTube อ่ะ
พวก YouTube ไอ้พวกดูไอ้
อ่า
ทาง Google มาฮะ
อ่า
ถึงเห็นแล้วทึ่งเพราะว่าผมไป เสียมเรียบนครวัดมา2 รอบละ
อืมอืมอืม
ซึ่งไปตรงนั้นเราก็โอ้โหมันอะไรวะอะไรประมาณเนี้ยนะ
เราก็ คือหาคำตอบไม่ได้อะว่ามันสร้างได้ยังไง
ใช่ มันสร้างได้ยังไงอ่ะ
อ่า
หินแบบตัดขึ้นไปแบบลักษณะเนี้ย
อ่าอ่า
แต่ทีนี้อันนั้นมันโบราณแล้วเนาะ
ใช่
มันพันกว่าปีละ 700-800 ปีละ
อ่า ประมาณ1,000 ปี
ประมาณ1,000 ปี
1,000 ปี
ทีนี้ตรงเนี้ยอึ้งเลยว่าเฮ้ยอยู่ดีๆเมื่อปีจริงๆหลวงพ่อคนที่ไหนครับที่ฮะ
คนก็นี่แหละ
คนบ้านนี้เลยเหรอ
บ้านเนี่ยคือเอาที่กับบ้านมาทำ
อ๋อนี่ที่บ้านเราเหรอฮะ
ที่กับบ้านเอาทุ่งนากับบ้านมาสร้าง
โอ้ หลวงพ่อเป็นคนที่
อยู่กันนี่แหละ
หมู่บ้านในหมู่บ้านอะไรหลวงพ่อ
อันนี้มันเป็นหมู่บ้านเขาเรียกว่าบ้านหนองขามบ้าน
บ้านหนองขาม
อ่า
อำเภอนารอง
นางรอง
โอ
บุรี้รัมย์
อันนี้คือบ้านเราเลย
ใช่
แล้วหลวงพ่อไปบวชที่ไหนมา
ก็บวชวัดบ้านน่ะวัดมหานิกาย
ก่อน ทุกวันนี้ก็ยังถือเป็นมหานิกายไหมฮะ
มหานิกายอยู่
โอ้ครับผมกี่พรรษาแล้วครับหลวงพ่อ
บวชตั้งแต่พ.ศ. 36อ่ะ
36อ้าว31 ปีละ31 พรรษาละ
ใช่
รับกฐินนี่ก็31 พรรษาละ
ใช่
โอ้ครับผม ทีนี้วัดบ้านเราอยู่ตรงไหนฮะหลวงพ่อ
อยู่ในตัวหมู่บ้าน
ที่เลี้ยวเข้ามาเนี่ยนะฮะ
ไกลเลยแหละประมาณสัก3 โลอ่ะ3-4 โลอ่ะใช่ใช่
อ๋อเข้าไปนู่นเลยถนน ใหญ่นู่นนะฮะ
ใช่
แล้วหลวงพ่อมาที่ตรงนี้เห็นยังไงฮะ
อันไหนตรงนี้ใช่ไหม
ครับผม
คือจริงๆแล้วมัน อย่าง พวก คือเมื่อก่อนนี่พวกเทวดาเนี่ย
ครับ
คือเมื่อก่อนหลวงพ่อทำนาอยู่ตรงนี้
โอ้เป็นที่นาหลวงพ่อตรงนี้
ใช่พอเราทำนาขึ้นมาปั๊บทีนี้พวกทีนี้มันเทวดามันไปเข้าความฝัน
ครับ
ไปเข้าความฝันว่า คือเขาบอกว่าเขานี่เป็นเทวดาประจำอยู่พระปรางพนมรุ้งกับพิมาย
ครับ
ทีนี้ ตัวเขาเองเนี่ยเขาบอกว่าคือเขาจะเรียกตัวเขาว่า เขาก็บอกว่าท่านเขาบอกว่าท่านเนี่ย เรียกกูเนี่ยเข้าไปพบ ท่านน่ะถามกูว่า ทำไมตอนนี้เนี่ยมีแต่คนเขาเอ่ยถึงวรมันกันเสียเหลือเกิน
อ๋อหมายถึงปราสาทนู่น
หรือว่า หรือว่ามันครบ 1,000 ปีแล้วอย่างเงี้ย
อ๋อ
กูก็เลยกราบทูลท่านไปว่าครับท่านตอนนี้เนี่ย มันได้รอบ 1,000 ปีแล้ว หลังตั้งแต่เราสร้างพนมรุ้งเสร็จเนี่ย
ครับ
ท่านนับมาถึงปัจจุบันนี้ประมาณ 1,000 ปีแล้ว
ครับ
อ้าวถ้าอย่างนั้นถ้าครบ 1,000 ปีแล้วอย่างนั้น ก็จะได้รอบมาสร้างสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเนี่ยเอาไว้ให้เขาดูอีกสักครั้งหนึ่งเองเนี่ย ก็เลยบอกว่าใช่ครับ
กูนี่คือไม่เทวดาใช้คำแทนตัวแต่ว่าท่านใครก็ไม่รู้
ใช่ ข้างบนอีก
ข้างบนของเทวดาอีกอ๋อ
ทีนี้ตอนนั้นทางนี้ยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยยังไม่ใหญ่
ฮะฮะฮะ
ทางนี้ก็เลยบอกว่าแดงเอ้ยอย่างเงี้ย จริงๆแล้วกูก็ไม่อยากจะมาบีบบังคับมึงหรอก
มาคุยกับหลวงพ่อว่าอย่างงี้ฮะ
แต่ก็เลยบอกว่าแต่ทำยังไงได้กูก็เป็นขี้ข้าท่าน
อ่าฮะ
กูเนี่ยไม่ได้กูก็เป็นเทวดาไม่ได้ใหญ่
ครับ
ท่านต่างหากที่ใหญ่กว่ากูอีก
อืม
ท่านก็เลยถามกูมาว่าตอนนี้พอจะรู้ไหมว่าไอ้แดงน่ะมันไปเกิดอยู่ที่ไหน
ฮะฮะ
กูก็เลยกราบทูลท่านไปว่าตอนนี้ไอ้แดงน่ะมันไปเกิดเป็นลูกชาวนาคนยากคนจน
ครับ
ทำนาแล้วก็ทำสวนมันอยู่แถวแถวม่านฟ้าอย่างเงี้ย
โอ้
อย่างนั้นก็มึงน่ะช่วยไปบอกมันหน่อย ว่าทุก 1,000 ปีเนี่ย มันน่ะจะต้องกลับมาสร้างสิ่งใหญ่ๆให้เขาไว้ดู เขาว่ามาสร้างปราสาทให้เขาดู เพราะว่าการสร้างในยุคนั้นเนี่ยคนน่ะมันลืมหมดแล้วว่าเขาสร้างกันยังไง
เดี๋ยวนะหลวงพ่อนี่คือไอ้แดง
ถ้า ใช่ชื่อแดง
แสดงว่าหลวงพ่อคือพระยาชัยวรมันพระเจ้าชัยวรมันที่สร้าง
<laughs> ทีนี้เขายังไม่เล่า
ไม่รู้อาจจะใช่หรือไม่ใช่ เขาไม่ได้เล่าถึงนั้น
เขายังไม่เล่าเขาก็เลยบอกว่า ทีนี้ก็เลยบอกว่าแดงเอ้ยอย่างเงี้ย จริงๆแล้วกูก็พยายามบอกท่านไปว่า ถ้าจะมาหวังกับเด็กน้อยคนหนึ่งเนี่ยแล้วจะให้มันมาแล้วจะให้มาสร้างสิ่งใหญ่ๆโตๆอย่างเงี้ย
ครับ
ผมว่าเนี่ย คือผมว่ามันยังไม่ใช่นะท่าน
อืม
ผมว่าเปลี่ยนตัวได้ไหมเอาใครก็ได้ที่มีบุญบารมีมากๆเอามาสร้างแทนมันเนี่ย
อ่า ครับ อืม
ท่านก็เลยท่วงติ่งมาว่า ม้าไม่เคยขี่เอาคนที่ไม่เคยมาสร้างจ้างก็สร้างไม่เสร็จเอาตัวมันนั่นแหละมาสร้างเพียงแต่แค่มึงไปบอกมันว่า ปูนี่นะต้องการอยากได้ตัวมันเนี่ยมารับหน้าที่การก่อสร้างปราสาทหิน ในครึ่งพุทธกาลนี้ให้ยิ่งใหญ่ที่สุด ถ้าผมไปบอกมันอย่างนั้นเนี่ยแล้วมันจะเข้าใจไหม มึงก็ช่วยไปเกลี้ยกล่อมมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะได้ใจอ่อนอย่างเงี้ย
อันนี้นานหรือยังหลวงพ่อที่บอกเทวดามาคุยเนี่ยกี่ปีแล้ว
แต่ คือมันตั้งแต่เป็นเด็กน้อยอ่ะ
โอ้ตั้งแต่เป็นเด็กที่ทำนาอยู่ตรงนี้
แต่ไปทำนาแต่เราเลี้ยงควายอยู่อ่ะตั้ง
โอ้ครับครับ
แต่ อายุเรา10 กว่าปีอ่ะ
โอ้ฮะฮะ
ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมา มันก็พูดว่า แดงเอ้ยอย่างเงี้ย กูเนี่ยเป็นเทวดาประจำอยู่พระปรางพนมรุ้งกับพิมาย
ครับ
มีคนเข้าไปเที่ยวพนมรุ้งกับพิมายเนี่ย แต่ละคนน่ะเขาตบอกแล้วก็อุทานกันออกมาว่า ทำไมคนโบราณเนี่ยมันถึงสร้างปราสาทหินที่ยิ่งใหญ่ได้ ดูสิ มันคนหินมาสร้างปราสาทเนี่ยบนยอดเขา มันสร้างด้วยวิธีใด ยิ่งแต่นักวิชาการนี่นะไอ้แดงเอ้ย กูเห็นแล้วกูไม่อยากจะพูดเลย แต่ละคนนะเอาแต่กระดาษไขนี่นะมาเขาเรียกว่ามาทับให้ภาษาขอมเนี่ย มาติดแล้วก็มันก็จะไปถอดเป็นตัว
ถอดแบบถอดแบบแกะแบบอ่ะ
ออกไป กูไปดูมันแปลแล้วเนี่ยมันถูกแค่ 10% อีก 90มันแปลไม่ถูก บางคนก็ชักแม่น้ำทั้งห้าขึ้นมาเพื่อจะมาสร้างเรื่องราวให้มันสมเหตุสมผล
ครับ
กูก็ได้แต่บอกมันไปว่าไอ้คนสร้างไม่ได้แปลไอ้คนแปลไม่ได้สร้างแล้วมันจะไปสร้างถูกได้ยังไง
มันจะแปลถูกได้ยังไง
กูก็เลยบอกมันไปว่าเฮ้ยพวกมึงเนี่ยไม่ต้องไปแปลให้มันยุ่งยากดอก เดี๋ยวกูจะไปบอกให้ไอ้แดงนี่นะให้มันมาสร้างให้พวกมึงดู ถ้ามึงมีเวลามึงก็ไปดูมันเด้อ เช้ากลางวันเย็นน่ะมึงไปนั่งดูนอนดูมันไปวิธีการสร้าง นี่คือแล้วมึงจะได้หายสงสัยสักที ตอนนี้เนี่ยขอมเนี่ย มันได้ระยะเวลามาสร้างแล้วแหละเพราะมันได้รอบ 1,000 ปีแล้ว
อืม
มึงไม่ต้องมานั่งถามเหตุผลหรอก
อื
อย่างเงี้ย
ม
เดี๋ยวให้มึงไปดูของจริงเลยแล้วมึงจะได้หายสงสัย
ครับ อืม
ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมามันก็เลยไอ้เทวดามันก็มาบ่อยเด้ตอนนี้
อืม
มันมาบ่อยคือมาทุกเกือบทุกวันนะ
มาคุยกับหลวงพ่อนะหลวงพ่อชื่อเล่นชื่อแดง
ใช่มาคุย ใช่
อ๋อครับครับ
พอคุยไปคุยมาคุยมาคุยไป จนมันก็เลยดึงเกมเรา
ครับ
มันก็เลยมาบอกว่าแดงเอ้ยพูดก็พูดเถอะ ชีวิตของมึงน่ะอยู่ในกำมือของกู
อืม
ถ้ามึงจะดิ้นรนไปเพื่อนหนีวงหนีของหนีอำนาจของกูน่ะมึงหนีไม่รอดหรอก
อืม
เพราะว่าไม่ว่าบุญกุศลเนี่ยมึงจะสร้างมามากขนาดไหนก็ช่าง ตอนนี้กูปิดประตูไว้หมดแล้ว กูให้มึงน่ะเดินไปตามคำที่กูกำหนดเอาไว้ เพราะว่าท่านเนี่ยกำชับกูมาว่า เขาให้กูเนี่ยช่วยสาปแช่งให้มึงเนี่ยล่มจมเร็วๆมึงจะได้ไม่ท่องเที่ยวอยู่ทางโลก ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมา เราก็เริ่มนั่นแหละเราก็เริ่มหมดที่ไปแล้ว
ครับ
พอเริ่มหมดที่ไปขึ้นมาเสร็จปั๊บ เขาก็เลยมาตั้งเหตุผลว่า แดงเอ้ยกูถามมึงจริงๆเถอะ มึงต้องการอยากได้เงินสักเท่าไหร่
อือฮะ
มึงอยากได้อะไรบ้าง
ครับ
มึงตีค่าตั๋วมึงออกมาเลย
อืม
แล้วมึงก็จดเอาไว้เดี๋ยวกูจะให้เป็นค่าตั๋วมึง
อืม ครับ
ถ้ามึงคิดอยากจะได้รถกี่คันได้รถราคาคันเท่าไหร่มึงจดมาเงินของกูเนี่ย เงินของกูมากกูสามารถซื้อความต้องการของมึงได้ แต่ขออยู่อย่างเดียว กูขอให้มึงเนี่ย ช่วยทำความฝันของพวกกูเนี่ยให้ยิ่งใหญ่เถอะ เพราะลำพังพวกกูเนี่ยไม่สามารถที่จะ นำพาปราสาทหินที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกนี้ได้
อืม
กูก็ต้องอาศัยมึง
ครับ
ส่วนกูก็มีอยู่ไอ้แค่ ปัจจัยเงินทองคน แล้วก็เครื่องจักรเสบียงเนี่ย นั่นกูมีอยู่แต่กูไม่สามารถที่จะมีจิตวิญญาณที่นำพาเนี่ยให้คนเนี่ยหลายๆคนเนี่ยหลายๆร้อยคนเนี่ยสร้างได้ กูจำเป็นยิ่งๆที่กูจะต้องพึ่งพาอาศัยมึง เพราะคำพูดของมึงอุปนิสัยของมึงนั่นเนี่ย มันเป็นบุคคลผู้กุมชะตาชีวิตของคน ฉะนั้นกูจำเป็นยิ่งๆที่กูจะต้องการ ตัวมึงเนี่ยเอาไปบัญชาการ ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมามันก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ พอถึงพ.ศ. 36ปั๊บ เราก็เลยออกบวช
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่หลวงพ่อ
อายุประมาณ29ปี
อ๋อ29บอกอยู่ 31ปีนี้ 61 60
พอ 29 ปี พอ29ปีปั๊บแต่ก็ต้องมาทำสัญญากันนะว่าบวชแล้วเราจะอยู่ยังไงเพราะว่าวัดบ้านนี่หนึ่งมันอดอยากสองต้องทำกับข้าวกินเอง
เอ้า
<laughs> ต้องทำกับข้าวกินเองเนี่ย
ฮะ ครับ
ทีนี้มันลำบากเด้
ฮ่าฮ่าฮ่า
ทีนี้ไปไปมามาเราก็มีความกังวลว่าอยู่วัดบ้านนอกอยู่ ไม่มีเงินทองใช่ แล้วก็เราจะอยู่ยังไงแล้วอีกอย่างหนึ่งเราขี้เกียจสวดมนต์ไหว้พระ พอขี้เกียจสวดมนต์ไหว้พระขึ้นมาแล้วก็ต้องมานั่งชั้นอยู่ในศาสนพิธีอ่ะ
ครับ
แล้วไอ้ที่ว่ามันง่ายๆมันสบายแล้วก็ไม่ต้องมีพิธีรีตองมากมันไม่มีนี่อย่างเงี้ย
อ่า
พอแต่เราดิ้นรนถามอย่างนี้ขึ้นมาปั๊บ เขาก็เลยบอกว่าแดงเอ้ยเนี่ยไป ถ้ามึงเนี่ยนักใจกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเดี๋ยวกูจะพามึงไปอยู่เป็นอิสระเลย เดี๋ยวกูจะพามึงไปบำเพ็ญแต่มึงจะต้องอยู่ตามที่กูกำหนดนะ
ครับ
กูจะทำกูจะตั้งคอร์สให้มึงแล้วมึงจะต้องข้ามมึงจะต้องบำเพ็ญผ่านสิ่งที่กูตั้งเอาไว้ให้ได้อะ
ครับ
แล้วก็ไปอยู่กับเขานี่ประมาณ2 ปี
ครับ
ไปอยู่กับเขา2 ปีแล้วก็บ้าอีก2 ปี <laughs> มาบ้าอีก2 ปี
หมายถึงว่าเหมือนคนบ้าไปเลย
มันบ้า
อ่าฮะไปอยู่ไหนไปอยู่ไหนหลวงพ่อตอนนั้น
ทีนี้ ไปอยู่คุนหมิงเมืองไทยจังหวัดเลย
อ๋อครับครับครับ
พอไปอยู่คุนหมิงเมืองไทยแล้วก็ไปอยู่ก็นั่น2 ปี
ครับ
ไปอยู่2 ปีแล้วก็มาบ้าอีก2 ปี
ไอ้ยตอนบ้าเนี่ยอยู่ที่นี่
ก็บ้าก็วนเวียนนะ
ครับ
มันบ้าแล้วมันไม่รู้มันจะไปไหนก็ไปเรื่อยๆอ่ะ เขาก็เลยบอกว่า กูจำเป็นอย่างยิ่งที่กูจะต้องสร้าง ชีวิตของมึงให้แข็งแกร่ง
ครับ
ความแข็งแกร่งเท่านั้นตบะแข็งแกร่งเท่านั้นที่จะแบกสิ่งมหัศจรรย์ของโลกได้ ทีนี้พอจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยพอเราไปอยู่ที่นั่นเสร็จปั๊บ เขาก็เลยบอกว่า ท่านแดงเอ้ยอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะไปสร้างวัดให้
อืม
อย่างเงี้ยทีนี้เราไปสร้างวัดให้นี่คือเราไม่มีเงินหรอก
ครับ
แต่ว่าเราไม่มีเงินหรอกแต่ว่า ทีนี้ท้าวสักกะเนี่ยเขาจะเป็นคนสร้างให้เพราะทางนี้ไปทะเลาะกับท้าวสักกะ
หลวงพ่อนี่แหละไปทะเลาะ
จะไปทะเลาะกันกับท้าวสักกะ
ฮะ
เพราะว่าท้าวสักกะนี่แกจะเป็นคนที่คือเป็นคนที่ตัวตนสูงอ่ะ
ฮะฮะ อีโก้สูงไงว่าไงอัตราสูงหน่อย
แก <laughs> ทีนี้ มันก็เหมือนก็คล้ายๆว่าทีนี้เขาก็พาเราไปไอพอไปบำเพ็ญอยู่คุนหมิงเมืองไทยปั๊บเนี่ย ทีนี้ในคุนหมิงเมืองไทยเนี่ยมันจะ มีภาษาโบราณน่ะ
ครับ
เขาจะเล่ากันมาว่า พระปล่องซองพระเรือนมีทองอยู่สามเล่มเกวียนใครคนพบขอทานนำแน่เนี่ย
อืม
ทีนี้เขาก็ให้เราเนี่ยไปเปิดรหัสไอ้ภาษาโบราณนะ
ครับครับ
เนี่ย พอแต่เราไปนั่งสมาธิไปเพ่งนะ
ครับ
อยู่ไอ้ประตูเขาเรียกว่าไอ้ประตูภูเขาน่ะมันเปิดออก
ประตูภูเขาเงินภูเขาทองนะฮะ
พอมันเปิดออกขึ้นมาปั๊บเขาก็เลยยกไอ้พระป่องส่องพระเรือนมีทองอยู่สามเล่มเกวียนเนี่ย
ฮะฮะ
มีทองอยู่สามเล่มเกวียนเนี่ยให้เรา
ครับ
พอให้เราขึ้นมาเสร็จปั๊บที่นี่เราก็ถือว่าเราได้แล้วเรามันบอกว่า สมบัติอันนี้คือสมบัติมหาจักรพรรดิ
ฮะฮะ
จะส่งมอบไปยังภูม่านฟ้า
ครับ
ภายในไม่กี่วันข้างหน้านี้ แต่ต้องดูว่าถ้าท่านนี้เนี่ยจะแบกมันไปได้ไหม
ฮะฮะฮะ
นะ ถ้าแบกไปได้เนี่ยเขาจะให้ไอ้พระให้ไอ้สามเล่มเกวียนเนี่ย
ทองสามเล่มเกวียน
แต่เขาไม่รู้ว่าเกวียนมันใหญ่ขนาดไหนนะ เขาก็ว่ามันใหญ่
ครับ
ทีนี้ไอ้เราก็ไปอยากได้ไอ้ทรัพย์สมบัติของเขาก็เลยพระอินทร์นี่ก็เลยมาท้ากันว่า ท่านแดงว่าเงี้ยถ้าท่านอยากได้ ไอ้ทองคำสามเล่มเกวียนจริงๆเนี่ยมันก็เป็นของท่านแหละ แต่ข้าพเจ้าอยากจะดูว่าท่านแบกได้ไหมเนี่ยก็ขอให้ท่านเนี่ยคือทดสอบความทุกข์ ทีนี้พระอินทร์นี่ก็เลย พระอินทร์นี่ก็เลยบอกให้ท้าววิษณุกรรม แปลงตัวเป็นไอ้เป็นตะกะโตงผีตัวขนาดนี้
อืมอืมครับ
มากัดจมูกทางนี้ พอมากัดตรงนี้ก็ไม่กัดมากัดลูกตาแล้วก็กัดตรงนี้
โอ้ ฮะ ฮะ
พอมากัดตรงนี้แค่นั้นแหละ มันก็เลยกัดเนื้อขาดเลยเลือดออกเลยเลือดไหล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 
อันนี้เป็นนิมิตเหรอหลวงพ่อ
ก็เรื่องจริงนี่แหละ
อ๋อเรื่องจริงเลยเหรอฮะ
<laughs> เพราะว่าเราอยากได้
อยากได้เงินเขาเด็กถ้อยทองไอ้
เงินเขาอยากได้ทองคำสามเล่มเกวียน
สามเล่มเกวียนน่ะ ครับครับ
เราก็เลยอยากได้ พออยากได้ขึ้นมาเสร็จปั๊บเราก็เลยไปเสี่ยงเพื่อจะเอาไอ้ทองคำนี่
ฮะ ครับ
คือมันเป็นของเรานี่แหละแต่ว่าถ้าเราชนะเขานี่เขาจะขนมาให้เราอย่างเงี้ย
อ๋อ
เขาพร้อมที่จะขนมาให้เราแต่ถ้าเราไม่ชนะเขานี้เนี่ยเขาก็จะไม่ขนมาให้เรา ทีนี้เราก็เลยอยากได้ว่าเขาต้องขนมาให้เราเพราะวันหนึ่งมันต้องมีฤทธิ์มีเดชบอกใบ้ให้หวยได้
ฮะ
แล้วก็ ทำนายทายทักอะไรได้หมดนะ ไอ้มนต์วิเศษในเนี้ย
ครับครับ
ที่มันจะแปลเป็นตัวเงินเนี่ย
ครับ
เราก็เลยไปแพ้ท้าวสักกะ
เออ
ไปแพ้เพราะว่ามันทนเจ็บไม่ไหว
อ๋อครับ
พอทนเจ็บไม่ไหวขึ้นมาทีนี้ฤาษีท่านก็เลยมา ท่านก็เลยบอกว่า เขาก็เลยไปตำหนิท้าวสักกะ บอกว่าโอ้ยท่านท้าวสักกะเอ้ยอย่างเงี้ยจะให้ก็ให้ดีๆไปเถอะไปอย่าไปแกล้งมันเลยถ้าแกล้งไอ้แดงมันอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ตายหรอก
ครับ ฮะ เออ
คือความหมายจริงๆเนี่ยเขาต้องการให้มันมาบำเพ็ญมาเพื่อสร้างสิ่งใหญ่ๆโตๆ
ครับ
ไอ้ทองคำสามเล่มเกวียนน่ะไม่ต้องไปแอคท่าดอกว่าจะต้องอย่างงั้นอย่างนี้มันเรื่องไร้สาระ
ฮะ
เมื่อมันเปิดเมื่อมันปฏิบัติจบเหตุจบผลแล้วก็ให้มันไปมันเหมือนกับว่าให้ครูบาอาจารย์ทั้งหลายเนี่ย เมื่อปฏิบัติมันจบเหตุแล้วเขาก็ไม่เห็นมีเรื่องราวอะไรเลยพวกเทวดาเขาก็ไปสร้างเจดีย์สร้างวัดวาอารามใหญ่โตมโหฬาร ทำไมจะต้องไปมีเงื่อนไขให้มันไปไอ้สามเล่มเกวียนนี่
อืม
อย่างเงี้ย ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมาก็เลยทีนี้เทวดาเนี่ยพวกพระอินทร์นี่ก็เลยบอกว่าท่านแดงว่าไง เดี๋ยวข้าพเจ้าเนี่ยจะไปสร้างวัดให้ แต่ว่าข้าพเจ้าจะขนหินไปทั้งหมดไปสร้างอยู่ ในภูม่านฟ้าเนี่ยอยู่ใน
ตรงไหนภูมันฟ้า
เกาะนี่แหละ
ตรงที่เราอยู่เนี่ยเขาเรียกภูมันฟ้า
เนี่ยเขาเรียกว่าม่านฟ้า
มันฟ้าเฉยๆ
ใช่
ฮะ
แต่ทีนี้พอแต่เรามาอยู่ตรงนี้ปั๊บเนี่ยเขาก็ทีนี้เขาก็ไม่ให้เราสร้างหรอก ทีนี้เรามาอยู่เราก็อยากมีชื่อเสียงอยากมีหน้าตาอยู่ในสังคมอยากรู้ว่าเราก็สร้างวัดได้ ทีนี้เราก็สร้างแบบปูนแบบไม้
ฮะฮะ
<laughs> เราก็สร้างแบบสร้างไปเรื่อยๆอ่ะ พอสร้าง
อ๋อที่บอกเป็นเรือนไม้อะนะฮะครับ
ไปแล้วก็ไปสร้างพระใหญ่บ้างสร้างพระนอนบ้างก็ปรากฏขึ้นมาว่า ไอ้พวกเทวดามันมาเห็นโอ้ยตายแล้วตาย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 พระแดงสร้างอย่างนี้ตายแน่นอนเลยตายแล้วเนี่ย
ฮะ
ทำไมถึงทำอย่างนี้นี่มันเป็นขยะนะเนี่ยพวกนี้ขยะนะนี่
ทำไมถึงบอกว่าเป็นขยะหลวงพ่อ
ก็มันไม่ถูกใจมัน
อ๋อ
<laughs> ก็มันไม่ถูกใจมัน
ฮะ
มันก็บอกเป็นขยะ
ครับ
ยึดสร้างอย่างเงี้ย พอสร้างขึ้นมาเสร็จปั๊บทีนี้พวกเทวดานี้เนี่ย มันก็เลยไปบอกฤาษีข้างบน
ครับ
ซึ่งเป็นอาจารย์ของทั้งนี้
ฮะฮะ
บอกว่าท่านพ่อ พระแดงนี่นะตอนนี้เนี่ยนาสร้างแต่ขยะเต็มวัดเลยไม่รู้ว่าจะรื้ออีท่าไหนจะหมด
ฮะ
ผมอยากจะให้ท่านพ่อเนี่ยช่วยไปบอกพระแดงหน่อยลำพังผมไปบอกปั๊บเนี่ยพระแดงมันได้แต่ด่าผม
ด่าเทวดาเลย
ด่าเทวดาทีนี้ไปไปมามาก็เลย ทีนี้ครูบาอาจารย์ท่านก็มา ท่านมาก็เลยบอกว่า แดงเอ้ยไอ้ที่มึงสร้างไปนี่เนี่ย มึงยังไม่ทันแก่ตายเลยเนี่ยมันจะผุพังหล่นทับหัวมึงแล้วนี่มึงเห็นไหม
อืม
มึงไปสร้างได้ยังไงอย่างเงี้ย
อ่า
ก็บอกว่าปู่ผมไม่มีเงินผมก็สร้างอย่างนี้แหละครับอย่างเงี้ย โอ้ยไอ้เทวดามันไปโวยวายกับปู่เนี่ยมันบอกว่ามึงน่ะสร้างแต่ขยะเต็มวัด มันจะลำบากลืออยู่นะเนี่ยนี่ เอาอย่างงี้ให้เทวดามันมาสร้างให้ไป เราก็เลยถามว่าเทวดาเขามีเงินนี่ปู่โอ้ยพวกนี้ประมาทมันไม่ได้นะมันมีฤทธิ์นะไอ้พวกเนี้ย
อืม
มันเนี่ยมันจะมาสร้างวัดให้มึงมึงก็เอื้ออก็มันไปอย่าไปหัวแข็งก็มันไอ้พวกนี้
อืม
ถ้ามันจะสร้างให้มันสร้างไป
ครับ
มันจะสร้างวิธีการไหนก็นี่ ทีนี้พอแต่พูดอย่างนี้ขึ้นมาปั๊บอยู่ๆมันก็มีเหตุ
ฮะ
มันก็มีเหตุว่ามันมีพวกปฏิบัติธรรม
ครับ
เขาก็มาหาทางนี้เขามาหาทางนี้เขาก็คุยกันเรื่องปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้
อ่า
เขาก็เลยถามว่าทางนี้สายไหนปฏิบัติแบบไหนครูบาอาจารย์เนี่ยแบบไหน แล้วก็ทำไมพูดแต่เรื่องเทพเรื่องเทวดา
ครับ
นี่มันหลงนิมิตหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
พอมันหลงนิมิตหรือเปล่าขึ้นมาปั๊บทีนี้เขาก็นำเรื่องราวเหล่านี้ไปถามครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ก็เลยบอกว่าโอ้ยนี่มันหลงนิมิต
อืม
มันหลงนิมิตแบบมันหลงแบบคือแบบหลงแล้วมันจะเสีย มันจะเพี้ยนมันจะบ้าไปน่ะ
อื ม อืม
พอพูดอยู่แค่นี้ขึ้นมาปั๊บก็เลยเป็นเหตุทำให้ญาติโยมเหล่านี้ เขาก็ คือเขาก็ไม่ได้คือไม่ได้ศรัทธา
ไม่ได้ศรัทธาไม่ได้ต่อ อ่า
พอเขาไม่ได้ศรัทธาขึ้นมาเสร็จปั๊บทีนี้พวกเทวดาเขาได้ยินญาติโยมสนทนาธรรมกัน
อืม
เขาก็เลยไปกราบทูลท่านพ่ออยู่บนสวรรค์ เขาก็บอกว่าท่านพ่อเอ้ยอย่างเงี้ย จริงๆแล้วเนี่ย ทำไมโลกมนุษย์เนี่ย เขาถือสิ่งนั้นสิ่งนี้กันเสียเหลือเกิน ทำไมเขาถึง ไม่เข้าใจ ในสิ่งที่พระแดงพูด อย่างเงี้ย แล้วอย่างเงี้ยพระแดงจะอยู่ในสังคมของพระได้ยังไง เดี๋ยวคนนั่นก็มาถามว่าหลงนิมิตเดี๋ยวคนนั่นก็มาถามว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ คือผมว่าพระแดงเนี่ยก็คงจะตอบคำถามเขาไม่ได้หรอกอย่างเงี้ย ทีนี้เธอก็เลยทีนี้ท่านพ่อก็เลยบอกว่า แล้วทำยังไงเราถึงไอ้แดงเนี่ย มันจะไม่มีคนเนี่ยเอาไปติฉินนินทา หรือเห็นแล้วต้องยอมรับมัน ก็ต้องสร้างในสิ่งที่มนุษย์สร้างไม่ได้แหละท่านพ่อถึงคนจะยอมรับ ถึงพระจะยอมรับ
อืม อ่า
ไม่งั้นครูบาอาจารย์เขาไม่ยอมรับหรอกเพราะว่าการบำเพ็ญของเขาเนี่ยทั้งอรรถทั้งธรรมเนี่ยมันแน่น
ครับ
ถ้าสร้างอะไรไม่ใหญ่จริงไม่เหนือเขาจริงๆเนี่ยยังไงเขาก็ต้องเหยียบ ยังไงเขาก็ต้องดูแคลนเราแหละ ทีนี้ท่านก็เลยพูดว่าเอาอย่างนั้นไปเรียกท้าวสักกะมา ก็เลยท้าวสักกะ <laughs> ก็เลยไปหาท่าน พอไปหาท่านขึ้นมาว่า ท้าวสักกะเอ้ยช่วยสร้างวัดให้ไอ้แดงมันหน่อย สร้างไอ้แบบที่ว่าคนเห็นแล้วอย่าให้ใครกล้าสร้างตาม แล้วก็สร้างไอ้แบบที่ว่าอย่าให้ใครประเมินราคาได้ว่าวัดนี้สร้างงบเท่าไหร่ แล้วก็สร้างไอ้แบบว่าการเวลาทำลายไม่ได้ แล้วก็สร้างไอ้แบบที่ว่าคนทั้งแผ่นดินเนี่ยสงสัยมากที่สุด นี่คือให้ทวยเทพเทวดาเนี่ยคือนำไปรับนำไปจัดการให้มันด้วยสงสารมัน ทีนี้พวกเทวดาหลายๆคนเนี่ยเขาก็เลยถามว่าท่านพ่อ พูดไปพูดมาเนี่ยทำไมท่านพ่อเนี่ยถึงห่วงแต่พระแดง
ท่านพ่อนี่หมายถึงใครฮะ
ลูก ท่านพ่อนี่ก็คือสูงกว่าท้าวสักกะอีกอ่ะ
ใจก็ท้าวสักกะ อ๋อสั่งท้าวสักกะได้
สั่งท้าวสักกะได้
ครับผม ฮะ
ทีนี้ก็เลยแต่ทีนี้ท่านก็เลยบอกว่าทำไมถึงห่วงแต่ท่านแดง
ครับ
คือพระองค์อื่นเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ท่านคือกันแต่ทำไมท่านถึงไม่ห่วงทำไมห่วงแต่ท่านแดง ก็บอกว่าโอ้ยอย่างพวกนั้นเนี่ยไม่ต้องมาอยากห่วงมันดอก เขาบอกว่าทำไมล่ะปู่เนี่ย คือ มันไม่ได้ถือปู่ด้วยความมั่นคง แต่สั่งไอ้แดงเนี่ยมันถือปู่ด้วยความมั่นคง ปู่ถึงห่วงมัน ไม่อยากให้มันผิดหวังในการถือปู่ เขาก็เลยบอกว่าปู่การเคารพบูชาปู่เนี่ยศรัทธาปู่เนี่ยมันต้องมีเหตุผลนะนี่ อย่างเงี้ย ท่านก็เลยบอกว่า ไอ้เทวดาเอ้ยเนี่ย สมบัติของปู่ที่จะมอบให้ไอ้แดงมันเนี่ย มันเป็นสมบัติมหาจักรพรรดิ คนธรรมดาเนี่ยถือไม่ได้ดอก จะถือได้จะมันนี่แหละเพราะว่ามันมีตบะ มันมีความมั่นคงต่อครูบาอาจารย์ และมันไม่ได้ยกเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันรู้นั้นเนี่ย คือมาเปรียบเปรยหรือว่ามาเทียบธรรมะของครูบาอาจารย์ นี้แหละที่ปูเนี่ยถึงศรัทธามัน จากนั้นเป็นต้นมาก็เทวดาก็เลยชวนทางนี้ ไปนครวัด
โอ้ไปนครวัด
ไปนครวัดจริงๆ
ฮะฮะ
<coughs> พอไปนครวัดท้าวสักกะนี่ก็ได้ชวนทั้งนี้ก็เลยจัดทัวร์ไป30กว่าคน
ฮะฮะ
พอไปถึงนครวัดเดินกับสะพานท้าวสักกะก็เลยถามว่าท่านแดง ท่านเห็นนครวัดเป็นยังไงว่าชอบไหมว่าชอบ แล้วถ้าท่านชอบอย่างนี้น่ะอย่างนั้นเนี่ย ท่านกลับไปนี่ท่านจะต้องไปรื้อวัดท่านทิ้งให้หมดนะเพราะนครวัดเนี่ยมันใหญ่มันจะต้องใช้หน้าที่มาก
อ่า
ขอให้บอกว่าทีนี้ ขอให้ท่านเนี่ยไปรื้อวัดเถอะอย่าสงสัยเลยถ้าข้าพเจ้าจะสร้างให้เพราะคำสั่งของท่านออกมาแล้วข้าพเจ้าจะต้องทำให้ได้ ทีนี้จากนั้นเป็นต้นมาพอแต่กลับมาเสร็จปั๊บ เราก็ไม่กล้าลื้อเด้เพราะว่า
อืม
มันหลายอย่างเนี่ย มันหลายซะเหลือเกิน
เสียดาย
เสียดาย
ครับ
<coughs> พอมันเสียดายขึ้นมาแล้วก็ถ่วงเวลาเอาไว้แหละ
ฮะ
จนมาถึงพ.ศ. 60เนี่ย
ฮะฮะ
พ.ศ. 60เนี่ย ที่ท้าวสักกะเขาก็เลยถามเราว่า <coughs> ท่านแดงตอนนี้ท่านอายุเท่าไหร่อยู่เนี่ย
ฮะฮะ
<coughs> บอกว่าอายุ50กว่า
ฮะ
ท่านจะอยู่ในโลกนี้จะกี่สิบปีแล้วท่านก็จากโลกนี้ไป
อืม
คำสั่งเขาออกมาแล้วเขาให้ข้าพเจ้านั้นเนี่ยส่งมอบปราสาทหินที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกเนี่ยท่านได้เห็นก่อนตาย และก็พร้อมด้วยปราสาทเอาไว้นั่งกินกาแฟเอาไว้นั่งสนทนาธรรมกับพระ ทุกอย่างจะต้องสร้างเป็นปราสาททั้งหมด ส่งมอบให้ท่านได้เห็นก่อนตาย และหลังจากที่ท่านตายไปแล้วเนี่ยคำสั่งเขาก็ให้ข้าพเจ้านั้นเนี่ยสร้างปราสาทนครวัดเนี่ย เอาไว้เก็บร่างของท่านอีก นี่คือสิ่งที่ข้าพเจ้านั้นเนี่ยรับงานมาแล้วก็จะต้องสร้างให้ได้
อืม
ขอท่านอย่าสงสัยเลย เพราะว่าถ้าข้าพเจ้าไม่ได้สร้างถวายท่านเนี่ย ความผิดมันเกิดขึ้นกับข้าพเจ้า
อืม
ฉะนั้นขอให้ท่านนั้นเนี่ย จงอย่าสงสัย พอจากนั้นเป็นต้นมาปั๊บ อยู่ๆท่านพ่อนี่ก็เลยลงมา ท่านก็เลยบอกว่าแดงเอ้ยอย่างเงี้ย ลำพังมึงเนี่ย ไม่มีธรรมะจะไปคุยกับเขาหรอก
อืม
แต่สิ่งที่มึงจะคุยได้แล้วเขายอมรับมึงได้คือสิ่งที่มนุษย์สร้างไม่ได้
อืม
ทีนี้แหละคือสิ่งที่ มึงจะคุยได้ มึงคุยแต่เรื่องเทพเรื่องเทวดาเนี่ยพระสงฆ์องค์พระเจ้าเนี่ยเขาไม่ได้มีญาณลึกไปถึงขนาดนั้น
อื
ก็เลยบอกว่ามึงก็เอาตัวนี้แหละมึงก็เอาอันนี้แหละไปอย่างเงี้ย
ม
พอจากนั้นเป็นต้นมาเราก็เริ่มตัดสินใจสร้าง